สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่หมายคลองท่าข้ามครับหมายนี้ก็เคยมาแล้วครับผมก็มีปลานิลให้เล่น แต่ตัวจะไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ครับวันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะ36ครับผมตกเป็น balance แตะ2ตะขอครับผมสาย main เบอร์ 2.5 ครับสายหน้า 2.0 ครับผมจากร้าน Slayer Fishing ครับตะขอเบอร์ 0.8 ครับเป็นเบ็ดซิ่งไร้เงี้ยงส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็สุมหัวตัวเดิมครับเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เจอปลาอะไรบ้างนะครับหรืออาจจะมีปลาแปลกๆหรือ trophy ไหมนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นไปพร้อมกันเลยครับผม นี่ครับขยะ กินแล้วก็ห้อยทิ้งไว้แบบนี้เลยแล้วก็นี่กล่องเหยื่อ กล่องข้าว ด้านนี้ก็จะเป็นขวดเบียร์ ครับผมก็ ขอความร่วมมือนะฮะนานาท่านใดที่มา ตกปลาหมายนี้ก็ช่วยกันเก็บกลับด้วยนะครับเอามาก็เก็บกลับด้วยนี่เอามาห้อยยัดทิ้งไว้อย่างนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บกลับออกไปให้อีกแล้วกันนะครับผม โอเคครับ
สามารถวาง
ไม่ได้ใส่เซฟ ปลานิล มาแล้วครับตัวแรกปลานิล
ปลานิล
ไซโบ้เลย
นะนี่ไซโบ้เลยเนี่ย
<laughs>
นี่ไซโบ้สำหรับที่นี่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห โหนะนี่ถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยครับ
<laughs>
ไซโบ้สำหรับที่นี่เลยครับ
ใช่ฮะ ใหญ่
ไซส์แบบเนี้ย
นี่มันไซส์ปลาบ่อเลยครับ
ใช่ครับใช่ใช่ไซส์นี้คือแบบว่า หาได้ยาก นี่นะ โอ้สวยงามครับผม
โหครับตัวแรกก็แบบไซส์โบ้มาเลยฮะไซส์ใหญ่เลยตัวนี้โหไซส์ปลาบ่อเลยอ่ะ นี่ครับตัวแรกไซส์นี้เลย ใหญ่มาก เดี๋ยวไปก่อนมันๆฮะ บันเทิงเลยวันนี้ Save ก่อน กันพลาด มาอีกหนึ่งตัว ปลานิลครับตัวนี้ ไซส์ดีอยู่ นี่ครับ สวยๆ มาครับ อ๋อตะเพียนใช้ดีอยู่ตัวนี้ ลงปุ๊บโฉบเอาเลย นี่ครับ ไซส์ดีอยู่ฮะตัวนี้ นี่หมดนะฮะ อีกแล้วตัวนี้
โอ้โหได้ไซส์นะ
โอ้ช็อกเกอร์
โอ้ทำมา
โอ้นึกว่าปลา
เกิดมาเยี่ยมเยือนนะครับผม เยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือน
โอ้โหนี่ฮะไซส์นี้ฮะ เข้าปากเต็มๆ <laughs> ตอกปักลงไปช็อกเกอร์เฉย
เกิดมาเยี่ยมเยือน
ไปขังไว้ก่อน
ปลาไม่เข้าไม่กิน
อ๋อครับ มาครับ ช็อกเกอร์อีกแล้วมั้งนี่
เออเหรอไม่หรอกมั้ง
เกี่ยวเหรอ
วิ่งออกอย่างเงี้ย
ช็อกเกอร์อีกแล้ว <laughs> ไม่ครับอีกตัวแรกผมขังไปแล้ว
ตัวเดิมใช่ไหมคุณนะ อ๋อ
ตัวนี้ใหญ่กว่าด้วย
โอ้นี่พาพวกมาแล้ว
งานเข้าแล้วช็อกเกอร์ก็เป็นฝูงเลยทีนี้
เดือดก่อนครับ
โอ้โห
ผมวิ่งไหนวิ่งเลยครับนะ เดี๋ยวนาทีครับผม
ฮะอีกหนึ่งตัวช็อกเกอร์
เออ
โอ้โหเข้าปาก เต็ม
ได้สวยครับได้สวย
ใช่สวยตัวนี้ ขังทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวมันไปกวนเลยอีก เอ้า
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> กำลังหาทุ่นอยู่เอาหลุด
อ้าวหลุดเฉย
<laughs> กำลังส่องหาทุ่นในกล้อง เงยหน้าไปทีทุ่นหายไปแล้ว มา ปนินปนิน
อะไรอ่ะ โหเอ้ย
ตอกปุ๊กตอกปุ๊กนี่ครับหนึ่งตัว
ทำไมไม่มาเราบ้างเนาะ
สวยๆ
คงไม่ถึง10ตัวก็จบ
แต่ถ้าใครตกได้เราไม่ให้เอาออกใช่ไหมเพราะว่า
มาครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ได้ปลานิลแล้วเห็นไหมสวยๆนะเห็นไหม
<laughs> ปลานิลครับตอนนี้
มาแล้ว
หนึ่งตัว
มาแล้วมาแล้ว ก็ จะเปิดวันอาทิตย์นะครับผมถ้าคันของผมอ่ะคันละ400 บาท ครับผม ก็คันละ400เนี่ยต้องเช็คเรท
มาครับ
อะไรอ่ะ
ปลานิล
โอ้คุณน้ามาแล้ว
<laughs>
เนี่ย ได้อย่างนี้เอาไปปล่อยที่หล่อได้เนาะ
นี่ครับ
แบบนี้เหรอ
ไม่หมายถึงตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อผมไม่ปล่อยเลยครับ
มาอีกหนึ่งตัวครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า คือตามธรรมชาติอ่ะคือเขา
ตัวใหญ่ไหม ว้าวอ้วนนะทำไมมันไม่มานี่บ้างอ่ะ
หนึ่งตัวครับ ปลานิล นี่ฮะหนึ่งตัว โอ้โหกินลึกเลยตัวนี้ ขนาดว่าวัดเร็วแล้วนะ หนึ่งตัว
นี่ตัวเท่านี้ใช่ไหมที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
นี่ครับ ปลานิล ฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วฮะ ถือว่าสนุกสนานครับวันนี้ได้ปลามาหลายตัวพอสมควร ตัวแรกก็เป็นโทฟี่เลย เป็นปลาโบ้เลยครับ ตัวแรกที่ได้วันนี้ แล้วก็ที่เหลือก็ห่างๆตัวฮะ แต่ก็ยังพอมาเรื่อยๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับ ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนฮะ นี่ฮะ นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับ ก็มีตะเพียนมา2ตัวที่เหลือก็จะเป็นปลานิล ไซส์2นิ้ว3นิ้วปลาเค็ม แล้วก็มีโทรฟี่มาตัวหนึ่ง ก็เหมือนเดิมครับ เราจะคัดเอาปลาตัวที่โตพอทำกับข้าวกลับไปกินครับผม ส่วนที่เหลือเราก็จะปล่อยกลับไป เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านครับ อืม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงท้ายของคลิปนี้แล้วครับส่วนเมนูที่เราทำวันนี้ก็จะเป็นต้มยำปลานิลครับก็เอาปลานิลตัวที่โตที่สุดที่เราได้วันนี้ฮะที่โทฟี่ที่เราได้เอากลับมา1ตัวครับมาทำต้มยำ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนะท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ